จำได้ไหม ตอนเด็กๆ เราเคยหัวเราะดังขนาดไหน วิ่งเล่นโดยไม่กลัวอะไรเลย เหมือนมีแสงสว่างเจิดจ้าอยู่ในตัวตลอดเวลา แต่พอโตขึ้น ผมว่าแสงนั้นมันค่อยๆหรี่ลงนะ เคยถามตัวเองเหมือนกันว่า มันหายไปไหนนะ แสงที่เคยส่องสว่างขนาดนั้น บางทีอาจจะเป็นเพราะความผิดหวัง ความเสียใจ หรือแม้แต่การที่เราพยายามเป็นในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็นมากเกินไป เมื่อก่อนแค่ได้กินไอติมแท่งโปรดก็มีความสุขแล้ว ตอนนี้กลับรู้สึกว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้นถึงจะเติมเต็มได้ แต่รู้ไหม ผมคิดว่าแสงนั้นมันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันแค่ซ่อนอยู่ อาจจะรอวันที่เราอนุญาตให้ตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ปล่อยวางทุกอย่าง แล้วฟังเสียงหัวใจตัวเอง แค่นั้นเอง บางทีแสงสว่างที่เราตามหา อาจจะอยู่ในตัวเรามาตลอดก็เป็นได้